คำเตือนคลิปคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน แต่ถ้าใครอยากรู้อยากลองลิงก์ใต้ล่างนะจ๊ะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม สล็อตสุดฮิตอย่าง roma นะครับ มาฮะวันนี้สองร้อยบาทกับเวลาตอนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ เออ สอง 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 นะครับกับงบสองร้อยนะครับ น่า เป็นตัวเลขที่สวยครับผมไป bet สิบสองแล้วกันครับ เทอร์โบครับ auto ครับไปฮะอืมไม่ auto ไป auto start ไป อุ้ยไม่ได้ ไปฮะ bet สิบสองเลยครับตอนนี้ อุ้ย โล่อื้อหือสวยโล่อันหนึ่งอุ้ย ถ้าโล่มาแถวแรกนะ อืม สาม อืมสวยครับสองคอมโบ จัดมา อืมได้แค่สองนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสิบสองครั้งไม่มีกำไรเลยนะ ไปเบ็ดสิบห้าครับทุกคน กดเองนะครับ กดเองอีกสักหนึ่งครั้ง มาสวย อีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวค่อยลดเบ็ดสวย ลดเบ็ดหน่อยแล้วกันครับ สักสิบสองเนาะ <laughs> เข้าเฉย สิบห้าไปครับ สวยครับจัดมา อืมไม่ต่อฮะ ยังสองร้อยโอ้โห ทุกคน โอ้โห แถวกลางอะครับ ถ้ามี โล่สักอันน่ะตรงไหนก็ได้อะ คือตรงไหนก็ได้เลยอะอืม ตอนนี้ยัง ไม่มีกำไรนะครับ มาสามทุกคน สี่ครับทุกคนสวยครับ สี่คอมโบครับ ห้าครับทุกคน โอ้ยสิบครับ สิบฟรีครับ สิงโตสิบฟรี อืม นึกว่ามีนึกว่าจะมีลุ้นถึงยี่สิบนะฮะ มาสิบฟรีก็ยังดีครับ เบ็ดสิบห้าครับ หนึ่งว่าวไป มา ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องครับ โอ้ยมีต่อยครับ สี่คอมโบครับ อือหือ นี่ห้าฟรีครับ สวย สาม สอง หนึ่ง โอ้ ได้ สวย อีกหนึ่งฟรีครับ หนึ่งฟรี หนึ่งฟรี มา ได้อยู่ อุ้ย อันนี้ก็ได้ครับ สวย จบครับ จบฟรีที่สองร้อยครับทุกคน สามร้อยเก้าสิบหกนะครับ ก็ บวกมาเกือบสองร้อยนะ อืม ไม่ทันเปรับ ไม่ทันปรับเบ็ดขึ้นนะครับ อุ้ย โอ้โห เบ็ดสิบบาท สามฟรีครับ เอ้ย สามฟรี สามคอมโบครับ โอ้ เป็นห้าร้อยทุกคน เอาไงครับ ไปต่อไหม มันบวกมาห้าร้อยแล้วครับ ไปต่อมัน สักหน่อยแล้วกัน ห้าร้อยนี่บวกมาสามร้อยแล้วนะครับทุกคน เอาเป็นว่าผมตั้ง limit ไว้ที่สี่ร้อยแล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะกินไป มันจะดูดคืนนะ เอา limit ไว้ที่สี่ร้อยนะทุกคน ถ้ามันต่ำกว่าสี่ร้อยมันจะหรือมันสี่ร้อยเนี่ย ผมขออนุญาตตัดเศษนะครับ เดี๋ยวมันดูดคืนเนี่ย หลาบแล้วครับ สิบห้าครับ สิบห้าครับ อุ้ยได้ สิบห้าอีกสักหนึ่งดอกครับ อุ้ยไม่ได้ สวย สิบห้าอีกหนึ่งดอกครับทุกคน อ่า สิบห้าแล้วกันนะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับ มา อ่า จบแค่นี้ครับทุกคน ผมคงไปได้แค่นี้แหละครับ สี่บาทแล้วกัน อ่ะ ตัดเศษนะครับทุกคน แหมเรียบร้อยครับขออนุญาตลาเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมันดูดคืนเนาะผมก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คอมใต้คลิปวิดีโอนะครับมี อ่าเทคนิคมีทริคมีอะไรนะครับเจออะไรที่มันแบบโอ้โหว้าวอะไรยังไงก็ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่โชคดีทุกๆท่านครับผม